ขอโอกาสขับร้องทำนอง ชวนพ่อแม่ทั้งคู่ ผู้เลื่อมใส จัดงานบวชเอาบุญ คุณลูกชาย อุ้มผ้าไตรอินเอม ใจเปรม ปรี พ่อนางเอ๋ยเคยคิด สักนิดไหม กายห่มไตร ใจเป็นพระ จะก้าวหน้า กายกับใจให้พร้อมน้อมศรัทธา บวชพระมาอย่าหลงจงบำเพ็ญ พระบวชใหม่ให้ฟังคำสั่งสอน ตามขั้นตอนติดต่อข้อควรเว้น พระวินัยให้อดงดฉันเย็น ให้พระเณรเพลได้ใกล้เที่ยงวัน ให้สวดมนต์ทำวัดทั้งปัดกวาด บิณฑบาตได้มาภัตตาหาร จงจัดแจงแบ่งปันท่านสมภาร ครูอาจารย์ให้รู้ บูชาคุณ อายัวภาษาเลียวมานอง ภาษาเขมรโมเฮยภาษาซีมเตเวยโนภาษาเลียวสเน่ ละมีคนฟังเล่าบอกบอพี่น้องมีคนเล่าบอจ้า อ้าวขันมีก็หันมาทางเล่าจากหน่อยเด้อพี่น้อง สาธุสาธุเด้อ อันว่าบุญบุญนี่บ่มีขายในตลาด บัตรแบ่งกันบ่ได้ซ้ำไผทำไว้จังพบเห็น คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่ม มันบ่ไปอิ่มทองเขานั่นผู้บ่กินดอกพี่น้องสุผู้สุคนเอ้ย ข่อยหิวข่อยก็กินเจ้าหิวเจ้าก็กิน ต่างคนต่างอิ่มเด้อพี่น้อง ต่างคนต่างได้บุญ การทำบุญอยู่ที่เจตนาอยู่ที่ศรัทธานะคะ เอามาฟังเอิ่นขวัญภาษาลาวจากหน่อยพี่น้อง อยากมาเด้อเด้อละลา แองควรตาแม่เอินสั่งพ่อ เอินสั่ง อยากมาเด้อ สมหวังอยากมานั่งไกลไกล มารดาไทยสิสั่งสอนคำแพงเอ่ย แม่ผู้ยำข้าวหมก พ่อผู้จกข้าวปอน ให้คิดเห็นเด้อควรตา บาดยามไป ยามมา อย่าลืมคุณมารดาเลี้ยง อีกอันหนึ่งอย่ามาเถียงความเมา ยามมารดาแม่สอนสั่งลูกแม่ ยามแม่เว้าจอยจอย ยามพ่อเว้าจอยจอย ขนูน้อย ให้คอยฟัง เจ้านางลูกแม่ แม่นั้นเลี้ยงตั้งแต่น้อยสินจีดอกป่าเผา พ่อนั้นเลี้ยงตั้งแต่น้อยสินจีดอกป่าเผา บ่ เคยเอามือตบต่อยตีลูกอ้อน้อย แม่แต่น้อมลูกมาแต่น้อย อ่อนซ่อนเด้ พอแต่น้อมลูกมาแต่น้อย ถึงหญิงชาย จนว่ายาย บาดว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วคุณแก้วให้เห็นตอง คุณพ่อแม่นี่มันนาเคิงผู้พาเดินละลา แนวสา แนวเซ็ง สร้างสิ่งบ่มีใด ลูกแม่เอ๋ย ในโลกนี้บ่มีผู้ใดมักลูกทอพ่อทอแม่ดอก ลูกแม่เอ๋ยในโลกนี้บ่มีผู้ใดหวังดีต่อลูกทอ